มึงมีปีกไหมสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้ไร ขอร้องเถอะครับพี่น้องครับ เย็ดเค เย็ดไก่เย็ดเป็ด เย็ดอะไรก็ไม่รู้กูคิดไม่ออกแล้วกูคิดไม่ออกแล้วกูคิดไม่ออกแล้วกูผ่านแล้ว yes เค อ้าวกี่ตัววะเนี่ย โอเคครับ มึงจะหล่นมา พี่เธอหรือ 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 ไอ้เหี้ยเสีย ไอ้น้ำปลาเชง ดิจิตอลสุดๆครับ ลงมาดิสัตว์ เป็นไง มึงมิดเอาไอ้โอ้ยเกือบโทษ เกือบไปแล้วครับ นี่ก็จะจับเวลาแคสก็ลืมนะอยากให้มันนานเดี๋ยวต้องตัด2คลิป เดี๋ยวต้องตัดเป็น2คลิปเหมือน เดี๋ยวต้องตัดเป็น2คลิปเหมือนซิมซิตี้นะฮะมัน อ๋อตรงนี้พักได้แล้วก็ทำโอเค ขึ้นไปเรื่อยๆโอเค เอาไอ้เหี้ยตก ช่วงที่มันไปข้างหลังนะครับกระโดดเอ้ย ไอ้เหี้ย ให้ พี่เดินสะดวกเธอไอ้สอง กำกูรู้แล้วกูต้องตาย มันต้องมีสักวัน ต้องมีสักวันที่เธอลืมฉัน ให้กูเดินสะดวกเถิดนะ ฮึบ ฮึบ โอเค มึงจะปี้แฟนกูเหรอครับ นะ โอ้โห มันมากไปหรือเปล่า จะไปถึงหรือเปล่า กระโดดไกล กระโดดถึงขั้นแรกผมยังทำไม่ได้เลยนะฮะ โอเค ไก่อีกรอบนึงไม่ถึง ผมรู้ละ เอาผมกลัวแม่งเลยครับ กูใจร้อนรู้ไหมกูใจร้อน โอเค สองจังหวะตึงโป๊ะ <laughs> ต่อกันเลยครับไม่งั้นมันจะเสียเวลาคลิปจะนาน คลิปจะนานโอ้ไม่ฟุก ไม่ฟุกให้กูเลย ให้ตายเถอะโลวิทโลวิทโล ถ้าผมเดานะผมน่าจะแค้นนานพอสมควร เรื่องนี้แล้วผมปวดหมองไว้สัตว์โอ้ ฮึบฮึบเฮ้อ I know about this guy กระโดดสองจังหวะ ตึงโป๊ะ ยังไม่เห็นเป้าหมายครับ อุ้ยไอ้เหี้ย ไม่ครับ ฮึบฮึบ สองจังหวะตึง โป๊ะโอเค ฮึบ ฮึบโอเค นี่มันเครื่องปั่นเนื้อชัดๆครับ เรามีดบอยก็เป็นเนื้อด้วยครับ เนื้อผู้ชายเป็นเนื้อผู้ชาย เนื้อผู้ชายเป็นแฟนกับผ้าพันแผลครับกำ ตึงโป๊ะนะ พัมดิจิตอลนะแค่ น็อกเอาท์ คุณยิงเราจะ ยังไม่จบอีกเหรอครับ โอ้ย กูอยากตาย checkpoint ไม่มี นั่นเหรอ งั้นกูกระโดดเล่นแถวนี้ได้ไหมครับ ไปเถอะครับจะไม่เป็นภาระของลูกไอ้เหี้ย ภาระของลูกหลานและกูด้วยนะครับ ตอนนี้แม่งแดงฉานมาแล้ว กูรีบกูรีบกูรีบ กูมีนัดสาว ไม่รู้เรื่องแล้วนี่ เกรด A บวกด้วย ได้เกรด 4 อ่ะทุย เต็มเต็มครับ อู้โห ฮึบฮึบฮึบ อุ้ย อ๋อจังหวะสองจะ ด่านนี้มันด่านนี้นี่มันอะไรกันน่ะ ไม่จริงนะ ผิด ไอ้เหี้ยเอ้ย กำ เร็วดิครับ ไอสัตว์ไอสลัดผัก ไอผักชีกวางตุ้ง ไอเสื้อไอกางเกงไอเนคไทกูด่าเป็นชุด กำ ดิจิตอลหน่อยเป็นยังไงเป็นยังไง ดิจิตอลหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ผมจับทิกได้แล้วครับเราต้องยืนแบบยืนหัวรันแบบดิจิตอลครับ กำ เครื่องปั่น เนื้อเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้ เจ็บ โอ้ Fuck yeah. เพิ่มเนื้อที่ในการใช้สอย โอ้ยผมท้อว่ะ เล่นมากๆระวังเป็นไมเกรนครับท่านผู้ชมครับเกมนี้นะฮะ กูอยากตายจุงเบย ต้องใจเย็นๆครับ นี่เป็นเพียง chapter แรก ผมห้ามท้อแท้ ห้ามท้อแท้ ห้ามท้อแท้ ผมไม่มีเซนส์เล่นเกมแบบนี้ อย่างนี้จะไปยังไง จะไปยังไง เหนื่อยครับ กูเหนื่อยที่พูดนี่แหละนะ บ่องตรง Fucking จะที่อะไรวะเนี่ยครับ เกมนี้เล่นมากไม่ได้ กูจะตาย กูกลับไปแค่ซิมซิตี้ดีไหมเนี่ย กำ โอ้ ว่างก็ไปหาเล่นกันได้นะฮะนะ ตอนนี้นะฮะ Indie Spring Sale ไม่รู้ตอนผมลงคลิปมันจะหมดหรือยัง Indie Spring Sale นะฮะ เกมนี้ถูกๆครับ180 บาทนะฮะ ซื้อได้ครับสบาย Alexis Game Store ก็มีขายนะฮะ อยากจะซื้อที่ไหนก็ท่านก็สามารถซื้อได้นะฮะ ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ใครทั้งนั้นครับอีกรรม อยากเป็นต้องไอ้นี่ครับติดต่อมานะ สปอนเซอร์ไม่เสียกระตังฮะแต่ ผมขอเกมฟรีสักเกมหนึ่ง <laughs> กำโทษ โอ้ ดิจิตอลดิจิตอลพอยังดิจิตอลพอดิจิตอลพอยัง อีสัตว์เอ้ย นี่กูเติมตังค์ซื้อ jetpack แล้วบินได้ไหมเนี่ยครับ มันติดตรงนั้นนะมันติดหาพี่เธอหรือติดหาพี่เธอหรือ ไม่เอา กูยอมแพ้ ขอโทษ เก็บกระตุกตรงนี้หาพี่โอเคหายกระตุกแล้วดิจิตอลกันหน่อยเป็นไง หลังจากนี้ไปก็จะลงคลิปวันเว้นวันนะฮะเพราะ มีติดเที่ยวด้วยแล้วก็มีแบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาฝากแล้วกันนะครับ นะ เอ้ยขอโทษไม่ทัน <laughs> กูลืมกดสปิน นะฮะก็ อย่างทริป ที่จะไปครับ ที่ใกล้ที่สุดนี้ก็จะอาจจะไปดูหนัง G.I. Joe นะฮะ ก็จะถ่ายบรรยากาศมา แต่จะไม่อัดเป็นคลิป เดี๋ยวนี้ครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นไปปรานบุรีนะฮะ มึงบินมาเลยเหรอ มึงเอาเปรียบเกินไปแล้วครับ โอ้ยกี่ตัวเนี่ยโอ้โห โอ้โห ดูซิผ่านตรงนี้ได้มีกี่ตัว มีกี่ตัวครับผ่านไปเนี่ยมีอยู่2ตัวครับโอ้โหเย็ด กำ ไม่จริงนะเพื่อนเอ๋ย กูจะไมเกรนแดกของอีเกมนี้นะครับ นะ ก็ดูกันซีนไหมครับผมจะไม่พูดอะไรแล้ว เหนื่อย เยสเป็ด ไฟไหม้ป่า ผมต้องอยู่เฉยไม่ได้ครับผมรักโลกครับ ผมเป็นญาติทางรักเนยครับ ตรงนี้ก็เล่นไม้ไม่เลิกด้วย ขอเดาว่าเครื่องปั่นเนื้อ อ้าวกำ มึงเดินได้ด้วยเหรอเดินได้ด้วยเหรอเดินได้ด้วยเหรอ เดินได้ด้วยเหรอเดินได้ด้วยเหรอ อ้าวเย็ดแม่ ช้าๆก็ได้ ช้าๆก็ได้ช้าๆก็ได้ โอ้ ขยันซอยจ้างอีกรรม ขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้ กูจะเหยียบหัวมึงก็เป็นมาริโอครับ ให้เกาหัวหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ยจะบ้าตาย ถ้ากูไม่ผ่านนั้นนี่กูไม่เลิกคลิปกูไม่หยุดคลิป กูไม่ปิดคลิป กูยังไม่ปิดคลิป เสร็จยังวะ ไปต่อกันได้แล้วไปต่อกันได้แล้ว โอ้ย แล้วถ้ากูหยุดมันจะ โอ้ ไอกระโปกดาวนาเมก ไอหมอยของไอหมอยแผ่นดิน ไอม้านั่งฝอย โอเค อย่าเพิ่งเกมอย่าเพิ่งกระตุก กูกำลังรุ่งเรือง รุ่งเรืองรุ่งเรือง เฮ้ยไอ sandstone กูรู้มึง กูตายกี่รอบแล้ววะเนี่ย นับไม่ถ้วนสินะ จังซี่มันต้องถอนนะฮะ Fuck you bitch ไปเถอะไอ้น้องอ้าวกำ อย่าตามหลังมาอย่าตามหลังมา อย่าตามหลังมาขอร้องล่ะ กูขอเลย กูว่านะเว้ย มึงอย่าเอาแฟนคืนเลยดีกว่าครับ โหมึงเอาจะหน้าตาดีแฟนใหม่ก็หาได้นะ เยอะแยะตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปถุย ไอ้ตรงเนี้ยสบาย ยังพูดไม่ทันจบเลย ไอ้ด่านแรกๆนะฮะสบายครับ ไอ้ด่าน sandstone ครับหินทรายครับ ยากครับ โอ้ย ถ้าผมหยุดมันก็จะโดนแหละใช่ไหมมันผมต้องเร่ง ลงไหนวิ่งได้วิ่ง เอากำ เอา <laughs> นี่สอนให้รู้ว่าไม่ควรวิ่งตอนกระโดดครับ อ้าวกำ โอ้โห มันจ่อเข้ามาทุกที ทุกที ทุกที กำ ด่านนี้ไม่ควรกดสปินมั้งครับนะเอ้ยสปินสปินสปิน ดัดจริตนิดหน่อยก็ ผม การเป็นชาวอังกฤษโดยที่เราเป็นสัญชาติไทยคนไทยนะเราต้องดัดจริตนะครับ เราถึงจะเป็นคนต่างชาติได้ สปิน Super Meat Ball Meat Boy Meat Ball พง โอเค เอา yes แม่ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ดีจะเต็มหรือเปล่าคุณได้แค่ซิมต่อไหมซิมหรือซิมซิตี้ต่อไหม ต่อไหมต่อไหมต่อไหม โอ้ fuck you bitch เอ้ย สมาธิ สมาธิ โอ้ย โอ้ ทำไมครับสมาธิครับ โอ้ย กระตุกมาแสดงว่าดิสเริ่มเต็มแล้วครับ เอาละ นี่ผมอัดเสร็จนี่ผมต้องรีบ render เลยเอากำ ซิมซิตี้ตอนที่2กับตอนที่3ก็ยังไม่ได้ render ลงนี่ก่อนละกันนะฮะ กระตุกหาพี่เธอหรือ frame rate ตกหวบเลยครับเมื่อกี้ มึงทำอะไรกับคอมกูใช่ไหมไอ้ด็อกเตอร์เฟอร์ตุส แค้นมาก กูแค้นมากกูแค้นมาก แค้นมากโอ้ยกระตุก โอ้ยยอมตายไปก่อน หายกระตุกแล้วครับพี่น้องจะไม่เป็นภาระของลูกหลานภาระลูกหลานภาระกูชัดๆมุกนี้เล่นเกือบทุกคลิป มุกใหม่ๆเข้ามาเลยไม่มี โอ้ยผมไม่ไหวละ จุดกัน นานๆจะแค้นนะกินไม่ไหววะแม่งอยากตายห่า